สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมแฟนซี และเราก็มาอยู่กันในเกม Dragon City เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมา ทำการสำรวจอีเวนต์ปิรามิดกันนะครับ และ Heroic Raid ผมก็มาถึง luck ที่ 14 กันแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงเป้าหมายที่หวังไว้หรือเปล่า ผมก็หวังไว้ ว่าจะไปให้ถึง luck ที่ 19 นะครับ โอเคเราก็เข้ามาดูกันเลยกับ เจ้ามังกรเซนทอร์หรือมังกรช่างตีเหล็กของเรานั่นเอง ผมเลือกเส้นทางนี้เพราะว่าเป็นเส้นทางตัวเดียวที่ได้มังกรระดับ L นะครับ แล้วและเหตุผลจริงๆก็คือ อยากได้เจ้าลูก แก้วโจ๊กเกอร์ที่ใช้ไว้อัพมังกร Heroic ด้วยนั่นเอง ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันรันไป อ๋อ ในอีเวนต์นี้ก็จะมี พวก กล่องสีแดง อันนี้ครับเห็นไหม โดยกล่องพวกนี้ก็จะมีโอกาส สุ่มได้เพชรแล้วก็มังกรไททัสแล้วก็ ผมขอกดแล้วกัน มาดูกันว่าผมจะได้อะไร ก็ได้โทเค็นซึ่งก็เกลือนะครับ โดยก็จะมีโทเค็นธาตุไฟแล้วก็โทเค็นธาตุดินที่ มันจะ ออกบ่อยกว่า ชาวบ้านเขา ก็มาถึงอีกกล่องหนึ่งแล้ว ก็มาดูกันว่าจะเกลือไหม โอเค ครั้งนี้ก็เกลือนะครับ แล้วก็เดินไปต่อเรื่อยๆผมก็ ไม่ได้หวังอะไรมากนะจากกล่องพวกนี้ แต่ไอ้เพื่อนเลวของผมนี่นะ มันกดกล่องแล้วมันได้เพชร250 เม็ดผมนี่ไม่มีอะไรจะพูดเลย ส่วนผมนี่กดแล้วไม่ได้อะไรเลย โอเค ก็กล่องที่เท่าไหร่นะ กล่องที่3เลย ก็ยังคงเกลืออย่างต่อเนื่อง <laughs> เกลือหนักด้วยนะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาเทรด ระดับ L กล่องที่4มาดูกันว่าผมจะได้อะไร โทเค็น เฮ้ย เพชร3 เม็ด ก็พอได้อยู่ อันนี้ผมก็ เก็บเหรียญเขียวไว้ตั้งแต่วันแรกเนาะ ผมก็น่าจะไปถึงสุดทางของเส้นทางนี้ได้เลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด อันนี้สุ่มเอาเว้ย ได้8ก็ โทเค็นอีกแล้ว ได้เพชรได้เพชร ได้มา6เพชรแล้ว ให้ไม่เกลือนะเนี่ย นี่ก็เฮโรอิก มันสุ่มเอาไป มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่1 2 3ได้5เมื่อกี้นี้ได้7 กล่องสุดท้ายของเส้นทางนี้ เกลือ โอเค เราก็ได้รับมาแล้วนะครับกับมังกรช่างตีเหล็กหรือเซนเตอร์ของเรา เรากดมาดูกัน มันก็จะสุ่มเข้ามาใน คลังเก็บของนะผมก็ไม่ได้อยาก อยู่นี่ไง ผมก็ยังไม่ฟักมันเนาะเพราะว่า ตอนนี้ถ้าเอามันไปฟักไข่เราจะไม่มีที่ให้ได้กิจกรรม ตอนนี้ ผมกำลังหามังกร ที่เป็นเลเวลน้อยๆ ช่างเถอะไปฟักไข่เจ้าเทอร่าเลยแล้วกัน โดยอีเวนต์นี้ การที่เราจะเก็บ เหรียญเขียวได้นั้น ก็ วิธีการให้อาหารมังกรก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ โดย ถ้าไม่เปลือง อาหารมากก็ ให้มังกร2ตัวให้เป็นเลเวล10หรือไม่ก็ทำมังกรตัวเดียวให้เป็น เลเวล14 15นั่นเอง หรือเปล่า อาจจะทะลุ ไม่ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว โอเค โดยผมก็จะไปเจ้าเส้นทางที่2เจ้ามังกรระดับ ER ก็ไม่ขออ่านชื่อเอา <laughs> บาเจียอะไรเนี่ย ก็ไม่ขออ่านชื่อมันแล้วกันเนาะ ไม่ใช่มังกรที่อยากได้มาก แต่มาเก็บทรัพยากรเฉยๆ เส้นทางนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษดีเดืออะไรเนาะ เราไปรอลุ้นกับเจ้ากล่องธาตุไฟกันดีกว่า โทเค็นตามทางได้เยอะกว่าในกล่องอีก เดี๋ยวแสดงว่าในกล่องนี่โคตรเกลือเลยนี่หว่า เนี่ยโทเค็นตามทางได้50ในกล่องได้10ได้10ได้15ได้30ได้โคตรน้อย เดี๋ยวกล่องสีแดงในเส้นทางนี้เป็นไหนหมด อยู่ช่วงท้ายเหรอ จะไปสุดได้ไหมเนี่ยเส้นทางนี้ ยังไม่ได้กี่ อันนี้ไง อย่า นาน ผมไม่ชอบเลยที่มันชอบจูงเลยเนี่ย เส้นทางนี้ก็ ไม่มีอะไรพิเศษเลย ก็จะมีพิเศษกว่าหน่อยก็คือชิ้นส่วนระดับ L ตอนนี้เราก็เหลือกล่องอีก2กล่องเนาะ มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไร 1 2 3ได้เฮ้ย ได้มังกร มังกรระดับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ทิ้งมันไปก่อน ก็กล่องสุดท้าย ก็จะเป็น เพชร3เม็ดโอเค ได้มา9เพชร ตอนนี้เพชรของผมก็ ถึง70แล้ว มังกรที่เราได้มาก็เป็นตัวอะไร น่าจะเป็นตัวที่กำลังโหลดอยู่นี่ไง สปินดราก้อน สปิริตดราก้อน ไม่ใช่ละ ช่างมันเถอะ ก็พิมพ์ชื่อ มันไป เป็นมังกรระดับ เฮ้ย เฮ้ย มาน่า มังกรระดับ L ครับท่านผู้ชม ผมไม่เกลือละผมไม่เกลือละ ได้อวดคืนแล้วเพื่อน นายทำอะไรเราไว้เราได้อวดคืนแล้วเพื่อน นายจะต้องเสียใจ